ให้เราได้เงินไหลมาเทมาทีนี้มาเรื่องการเงินโดยตรงค่ะ วันนี้อยากได้เงินนะคะ เราต้องโฟกัสในการรักตัวเองก่อน ซื้อสบู่ล้างหน้ามาใช้ ใช้ดีเห็นผล ก็ออกมาสร้างตัวตนแบบนี้ทำให้เรามีรายได้เข้าบ้าน ทำให้เรามีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเยอะขึ้น ลงทุนก็เก็บทุน ได้กำไรก็เก็บกำไรไว้ก่อน พอเราขายได้เยอะขึ้นมารวมรวมกัน จะได้สต็อกของเยอะขึ้นไง เพราะเราเสกยอดกลางอากาศ ทีนี้เราเรียน ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย ออกมาสร้างตัวตนใช่ไหม เราก็จงเชื่อเลยว่าเราจะขายได้เยอะ ตามที่ครูบาอาจารย์ทำได้ ให้โดยที่ไม่คิดคาดหวังอะไรเลยว่า เราอ่ะจะเจอคนของเราเอง ส่วนใครเขาจะไม่ชอบเราก็เรื่องสร้างสร้างเขานะคะ ว่าสนใจจังซี่แม่จ๋าเวลาขายของเนาะ เออ เฮาสิตั้งหน้าตั้งตาสร้างตัวตนให้เฮาขายของดีขายของปัง เฮาบ่ต้องไปสนใจผู้ใดทั้งนั้นน่ะเนาะพี่น้อง เออ ต่อมาค่ะ เราฝึกตัวเองให้เป็นคนที่ดีจริงใจกับตัวเองและผู้อื่นเสมอ รู้จักการให้คนอื่นก่อน เช่น เราอาจจะไม่ได้มีขนมให้เพื่อนนะ แต่เราอ่ะก็มีแต่ความรู้นะ ที่เราเคยหาเงินได้มาหลายหมื่นจากโลกออนไลน์ เราก็แค่อยากจะให้ความรู้เนี่ยกับเพื่อนๆกลับไปฟรีๆ ใครมาทำคุณก็ทำได้ คุณจะขายครีมให้ได้ห้าสิบกระปุก ขายกันแดดละให้ได้ห้าสิบชิ้นขึ้นไป ขายสบู่ได้มากกว่าห้าร้อยก้อนขึ้นไปเนี่ย ขายดีท็อกมากกว่า ห้าพัน ซองเนี่ย จะทำยังไงให้ขายสินค้าที่สต็อกหมด ก็คือมีความมุ่งมั่นตั้งใจแหละค่ะ หาลูกค้าทุกวันโพสต์กระหน่ำ ช่องทางไหนมันฟรีได้ตังก็ไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ แค่นี้เงินก็จะไหลมาหาเราแล้ว เราจะขายสบู่ล้างหน้ายังไง แบบนึงนะ ให้เราขายดีขายปัง ทั้งๆที่เราเป็นมือใหม่ หนูแค่เปลี่ยนความคิดว่าอธิษฐานจิตก่อน หากว่าเราใช้ได้ประมาณ เจ็ดแปด วัน หน้าเราใสแล้ว หน้าเราหายมัน กระจาง สิวยุบแล้ว เราจะไปบอกต่อเพื่อน ก็ขอให้ผลบุญที่เราเคยทำมาในอดีตเนี่ย หนุนนำไปแผ่ให้เพื่อนๆที่เราจะไปขายของให้ด้วยเนี่ย ให้เขาแบบอุดหนุนสนับสนุนเราด้วยเถอะ หรืออุปถัมภ์แล้วแต่จะใช้คำว่าอะไร เมตตาเราก็ด้วยเถอะ หากว่าเราทำได้ เราจะบอกต่อเคล็ดลับเนี้ยให้กับเพื่อนๆด้วย เผื่อเพื่อนๆเขาอยากจะมีรายได้กับเรา แล้วเราก็ไปบอกต่อเพื่อนด้วยนะว่า เนี่ยหากใช้ดีเห็นผลนะ มาเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเรานะ จะได้มีรายได้ไปด้วยกัน หากสนใจทำนะ แล้วมาบอกเรานะ ลองใช้ประมาณ สิบ วัน เจ็ดวัน แปดวัน สิบ วัน ถ่ายรูปไว้นะ แล้วเรา หรือ หรือเราไม่ต้องให้เพื่อนอะถ่ายรูปไว้หรอก เราไปถ่ายเอง เราเป็นคนขอถ่ายรูปลูกค้าหรือเพื่อนเลยนะ ว่าก่อนใช้อย่างนี้ หลังใช้อย่างนี้ อย่างตัว